ดูไทยลีกสดทุกคู่ทุกประตู อย่าช้ารีบสมัครเลย
แก้วพรหมและเมดี้เทอร์กีขณะที่3ประสานแดนหน้าเป็นสิริโชคกันหนูเจียววานี่ซีโอและเอ็นจีว่านะครับ วันนี้ก็มาในระบบ
อ้าวครับเกมกำลังจะเริ่มนะครับ ผู้ตัดสินเป่าให้สัญญาณเริ่มเกมราชบุรีในชุดเสื้อสีส้มกางเกงขาวนะครับก็เป็นฝ่ายเคลียร์บอลก่อน เปิดลูกนี้ไปครับเจศักดิ์แล้วก็ โดนมงได้ก่อนมงออกมาอีกทีหนึ่งเอวันโดไม่ได้เสียบอลไปเอ็นจี จักรพันธ์แก้วพรหม ลองปั่นลูกนี้ฉลับกำแพงมาเข้าสองครับของผู้รักษาประตูสุธนาเศษวิ่งเข้ามาแล้วปั่นแล้วก็ เข้าสองเข้ามือครับของทาง
พลก็รับยากเหมือนกันครับแต่สุดท้ายยังตามไปตะครุบได้กะเล่นที่เสาแรก
ด้วยพรปรีชาเล่นเร็วครับ ให้ธนาเศษ เปิดด้วยขวาลอยโด่งมาได้มง เฟลิเป้แต่ว่าไปตรงตัวกำพล
อีกทีนึงครับจังหวะเปิดขึ้นมาแล้วเป็นลูกถนัดเลยครับแย่งพื้นที่
สั้นๆมาเทอร์กี้ เกียรติศักดิ์ เปิดเลียดขึ้นหน้า จักรพันธ์ร่วงเลยครับ เป็นฟรีคิกครับของทางฝั่งราชบุรีบ้างทิตาวีโดนเหลืองด้วยครับ
ดูจังหวะของการตัดฟาวล์นี้ครับทิตาวีเข้าจากทางด้านหลังครับคือทิตาวีเองก็พยายามจะบอกว่า เป็นครั้งอาจจะมองเป็น
โอ้ย ไปดูเองครับแบบนี้
เรื่องของการเข้าสไลด์ขาคู่ครับแล้ว มีโอกาสที่อาจจะทำให้ผู้เล่นบาดเจ็บนะครับ
บอก ทิตาวีโดนใบแดงครับ ตราดเหลือผู้เล่น10คนนะครับในนาทีที่34
แล้วเป็นใบแดงโดยตรง
ไอเกียรติศักดิ์ได้เปิด ด้วยสายเข้ามาได้มงเอ็นจีว่าโอ้โหชนคานโอ้โหบรรจงมงเลยนะครับเน้นๆแต่ว่าบอล
เปิดขึ้นมาแล้วได้หม่งเน้นๆเลยครับลูกโค้งครับ
สิทธิโชคไปเองสิทธิโชคไปก่อนแล้วหยอดมาให้กับซีโอเอาครับซีโอมองตรงกลางซีโอหยอดมาแล้วลูกนี้วางเท้ายิงโอ้โหลูกยิงลูกนี้ของทางเทอร์กีไปตรง
ครับแมดี้เทอร์กี เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งครับเซตขึ้นไป โยนของซีโอครับแล้วเป็นเทอร์กีที่วอลเล่กับจะวอลเล่เต็มๆเหมือนกันครับแต่กลายเป็น ลูกนี้บอลฉลับพื้นแล้วเข้ามือของสุภวัฒน์ไป
พรปรีชาหยอดเข้าไปเฟลิเป้มงย้อยมาหลุดกรอบออกไปเยอะครับ นั่นแหละครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับในครึ่งเวลาแรก ราชบุรีกับตราดนะครับ
ชิงความได้เปรียบยังไง
เอาครับ เกมในครึ่งหลังเริ่มนะครับ ตราดอยู่ในชุดขาวนะยังเล่นต่อบอลไหลมาจังหวะนี้ถึงเอ็นจีว่าโยกเข้าขวาแล้วปั่น 1-0 เลยครับโอ้โหราชบุรีออกนำในนาทีที่ 48 จากเอ็นจีว่า
อะไรครับเจาะได้ครับแล้วก็เป็นราชบุรีครับได้ประ
ปาลิสตาบอลไปโดนเขาด้วยนะครับแต่ว่าเกมมันยังไม่หยุดเพราะผู้ตัดสินเขาไม่ได้เป่า
ครับแล้วตรงนี้ก็เป็น NG ว่าเลยครับล็อกแล้วกลายเป็นสุภวัฒน์ในขาตายครับ ไม่ทันได้ขยับเลยครับสุภวัฒน์คือก็
จีว่าติดเครื่องขึ้นไปเอ็นจีว่า ยังไงครับลากมาต่อให้ไปที่ซีโอตวัดเข้ามาตรงกลางโอ้โหลูกนี้
มาดีเลยครับ ไหลมาซีโอแล้วตรงนี้ครับกลายเป็นจักรพันธ์ที่พยายามจะเข้าถึงบอลไปเตะใส่พาราดอนครับ เสียฟาวไปนะครับ
ตาดจะสวนได้ไหมเอวันโดเก็บได้เอวันโด เลือกยิงลูกนี้โอ้โหสวยงามจริงครับ1-1ครับเอวันโดเปาลิสตานาทีที่62โอ้โหยิงลูกนี้นี่
ผมอัคกุลนี่เลยครับ
โอ้โหในเมื่อใช้ความเร็วโจมตีไม่ได้ก็ต้องใช้ลูกแบบนี้ลูกแบบนี้แหละครับ
ครับแล้วเปิดให้แม่นนะครับของสันติภาพ
โอ้ฉลั
ยิงอุ้ยบอลมาฉลับครับ
บนะครับลูกนี้
บอลฉลับ แต่พอฉลับแล้วบอลมันเลยเปลี่ยนทางเลยครับ โอ้กับ
โอ้โห ทุ่มเข้ามาครับตราด ตวัดโดยลีดอติดเอาแล้วมาเข้าทางซีโอหลุดเข้ามาแล้วโอ้โหยิงลูกนี้น่าผิดหวัง
โอ้โห
โอ้โหอุตส่าห์หลุด
เลยครับทุกอย่างเป็นใจให้เขาแล้วครับแต่ยิงลูกนี้เบาเกินไปเยอะเลยครับ
จักรพันธ์ไม่มีใครประกบด้วยจักรพันธ์เปิดเข้ามาลูกนี้ได้โมโอ้โห super save แล้วก็ยิงซ้ำอีกโอ้โหเรียบร้อยเลยครับเอ็นจีว่าทำประตูที่2ของตัวเองนะครับแล้วก็เป็นประตูให้ราชบุรีแซงขึ้นนำอีกครั้งเป็น 2-1 ดูครับ
นะครับจังหวะที่สุภวัฒน์เองก็พยายามจะตั้งโซนแล้วนะครับ เปิดมาแล้วได้โขกลูกนี้ศิวกรครับแล้วยิงซ้ำอีกทีหนึ่งจักรพันธ์เปิดศิวกรโขกเซฟแต่โชคร้ายไปเข้าทางของเอ็นจีว่าบอล
จริตธนาเศษเปิดลูกนี้โค้งเข้ามาได้มงมาแต่ว่าบอลมันตรงกรอบครับลูกมงหล่นมานิดนึงแต่ก็ยังแต่งได้ครับจักรพันธ์ มองตรงกลางแล้วหยอดเข้ามาซีโอเรียบร้อยครับ 3-1 เลยปิดกองครับแบบนี้นาทีที่ 89 ครับซีโอ
แล้วเข้าศีรษะของซีโอแบบนี้ไม่มีพลาดแล้วครับ
เปิดนี่2ลูกแล้วนะครับที่โดนจากจังหวะแบบนี้
ครับโอเคครับแล้วสุดท้ายเนี่ยเปิดแม่นๆของราชบุรีคือจริงๆก็แม่นอยู่แล้วเลยครับเปิดเข้ามาแล้วก็เข้าศีรษะแบบนี้ไม่พลาดจักรพันธ์นี่ก็แม่นอยู่แล้วจริงๆ
ธนาเศษเปิดพุ่งเข้ามาโอ้โหต้องชกครับกำพลโดนชาร์จได้ฟาวครับ
เดี๋ยวดูครับจังหวะเปิดขึ้นมาครับ โดนกระแทกเข้าไปแล้วเนี่ยครับคือกำพลเองก็มี
หยอดลูกนี้มาอ้าวไม่มีตัวเล่นเอ็นจีว่าจับได้แล้วยิงโอ้โหเกือบแฮตทริก ได้เอาแล้วครับจังหวะลุยสวนขึ้นมาเจสซี่ลากมาเจสซี่ตบเข้ามาแล้วก็โอ้โหไปโบเกียจะยิง ไปติดบล็อกนะครับ หรือว่าจังหวะ เอาครับ ผู้ตัดสินกระเป๋าลูกเวทหมดเวลาการแข่งขันนะครับราชบุรี FC เปิดบ้านเอาชนะตราด FC ไปได้นะครับ3-1นะครับ
ก็เก็บ3คะแนนสำเร็จ
ดูไทยลีกสดทุกคู่ทุกประตู อย่าช้ารีบสมัครเลย